สวัสดีค่ะ เราอยู่ในคลิปอธิบายไวยากรณ์มินนะเล่มหนึ่งนะคะ แล้วคลิปนี้ก็เป็นบทที่สิบสองแล้วบทสุดท้ายของเล่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เล่มนี้นะคะอ่าไม่ใช่เล่มนี้ บทนี้นะคะ เขาจะมีการผัน adjective เพิ่มเติมอ่าผันยังไง เดี๋ยวดูก่อน ขอปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ อืม เมื่อก่อนเนี่ยอ่าเริ่มจากชิซึกะที่เป็นนะ adjective นะคะ เรารู้แล้วว่านะกับนามเนี่ยผันเหมือนกันก็คือเติม เดสกับจ้าอาริมาเซงเหมือนกันนะคะ ในบทก่อนหน้านี้เราเคยเจอการผันแค่บอกเล่ากับปฏิเสธเนาะ อย่างเช่นโคโนมัจิวะชิซึกะเดสก็คือเมืองนี้เงียบสงบอ่าโคโนมัจิวะชิซึกะจ้าอาริมาเซงก็คือเมืองนี้ไม่เงียบสงบอ่ะอันนี้เป็นแค่บอกเล่ากับปฏิเสธในปัจจุบันนะคะ คราวนี้มาดู part อดีตของเขาบ้าง ค่อยๆเปิดทีละนิดแล้วกันเนาะ เอางี้ก่อน เห็นไหมคะว่าจาก เดส เป็น เดชิตะ คราวนี้ไอ้คำว่า เดส เนี่ย มันจะแปลว่ามันคือ is am are มันคือเป็นอยู่คือ พอมันเป็นอดีต มันก็จะเป็นอะไรคะ เป็น was were นะคะ พอมันเป็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บ มันก็จะให้ความหมายว่าเคยเป็น เออ ตอนนั้นน่ะ มันเคย มันเคยเป็นยังไง อ่า มาดู มาดู โคโนมาจิวะชิซึกะเดชิตะ อืม ก็คือเมืองนี้อ่ะเคยเงียบสงบ ซึ่งตอนนี้อาจจะไม่เงียบแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยมันเงียบนะ เมืองเนี้ย อืม แต่ตอนเนี้ยมันอาจจะไม่เงียบแล้ว อ่ะ ทีนี้พอมันเป็นปฏิเสธอดีตบ้าง เช่น โคโนมาจิวะชิซึกะจ้าอาริมาเซ็งเดชิตะ มันก็จะแปลว่าตอนนั้นน่ะมันไม่เคยเป็น อ่า โคโนมาจิวะชิซึกะจ้าอาริมาเซ็งเดชิตะ เมืองนี้เนี่ย เมื่อก่อนน่ะ มันไม่เคยเงียบนะ ก็แสดงว่าตอนนี้ทำไมคะ ตอนนี้เงียบแล้ว อืม ตอนนี้ก็อาจจะเงียบแล้ว เห็นไหมคะว่าเขาเพิ่มเติมการผันขึ้นมา อ่า มาดู ดูตามนี้นะคะ ณกับนาม อ่า ไม่ใช่นะกับนาม ถูกต้องละ เอ๊ะ อะไรของเราเนี่ย adjective นะกับคำนามผันเหมือนกันนะคะ สังเกตดูนะคะ อย่างเช่น อาเม อาเมเดส ชิซึกะ ชิซึกะเดส อ่า เป็นปฏิเสธบ้าง ปฏิเสธนะคะ มา อาเมะจ้าอาริมาเซงชิซึกะจ้าอาริมาเซงจะใช้เดวะก็ได้นะคะ แล้วแต่เนาะพอมาเป็น part อดีตก็จะเป็นเดชิตะเนาะอาเมะเดชิตะกับชิซึกะเดชิตะถ้าเป็นปฏิเสธอดีตบ้างก็จะเป็นอาเมะจาริมาเซงเดชิตะกับชิซึกะจาริมาเซงเดชิตะนะคะ มาดูการผันแบบนามบ้างนะคะ อย่างเช่นคิโนวะอาเมะเดชิตะเมื่อวานฝนตก อืม ก็คือตอนนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้ตกแล้วก็หยุดไปแล้วเนาะหรือคิโนโนชิเกงวะคันตันจ้าอาริมาเซงมันก็จะแปลว่าข้อสอบของเมื่อวานเนี่ย มันไม่ได้ง่ายนะ เออ คันตันจ้าอาริมาเซงนั่นนะคันตันจ้าอาริมาเซงเดชิตะนะคะ sorry นะคะ ต้องเติมเดชิตะด้วยมาเซงเดชิตะอืมก็คือข้อสอบเมื่อวานเนี้ยมันไม่ง่ายนะอ่าเป็นปฏิเสธอดีตแล้วนะคะ ต่อไปมาดูฝั่ง い adjective บ้าง บทก่อนหน้านี้เราเคยเรียนมาก็คือแค่บอกเล่ากับปฏิเสธนะคะ เช่น บอกเล่าก็เติม です ไป ปฏิเสธตัด い เติม くない เช่นคำว่า 高い ที่แปลว่าสูงหรือแพงอ่าถ้าเป็นบอกเล่าก็ 高いです ถ้าบอกไม่สูงก็ 高くないです นะคะ ไม่สูงไม่แพง คราวนี้เนี่ย adjective い เขาก็จะมีความพิเศษนิดนึง เพราะว่าเขาผันไม่เหมือนกับนามแล้วก็นะ adjective นะคะ เป็นยังไงมาดูกัน ดูในตารางก่อนแล้วกันนะคะ เห็นไหมคะคำว่าบอกเล่า ปัจจุบัน 暑いです อดีต 暑かった เห็นไหมตัด い แล้วก็เติม かった暑かった ปฏิเสธ 暑くないです อ่ะปฏิเสธอดีต 暑くなかったです เดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น ถ้าบอกว่าวันนี้ร้อน 今日は暑いです วันนี้ไม่ร้อนนะ 今日は暑くなเอาใหม่นะคะ 今日は暑くないです วันนี้ไม่ร้อน ถ้าบอกว่าเมื่อวานเนี่ยร้อนนะ 昨日は暑かったです เมื่อวานเนี่ยร้อนนะ ต่อไปถ้าบอกว่าเมื่อวานเนี้ยก็ไม่ร้อนนะ เมื่อวานเนี่ยมันไม่ได้ร้อนนะ 昨日は暑くなかったです มีการผันเป็นรูปอดีตแล้วก็ปฏิเสธอดีตเพิ่มเติมมานะคะ ต่อไปเราก็จะมาเจอกับโครงสร้างคำนามที่หนึ่งวะคำนามที่สองโยริแล้วก็ adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ ตามด้วย ですโครงสร้างเนี้ยมันจะบ่งบอกว่า ข้างหน้าวะเนี่ย มากกว่าหลังวะ คำนามข้างหน้าวะมันมากกว่าหลังวะ มากกว่าเรื่องอะไรไปดูหลังโยรินะคะอย่างเช่น โคโนคุรุมะวะอาโนะ คุรุมะโยริฮิโรเดส รถคันนี้มันทำไมคะกว้างกว้างกว่า รถคันโน้นนะคะโยริจะแปลว่ากว่า เนาะ ต่อไปฮอกไกโดวะโตเกียวโยริโทยเดส ฮอกไกโดเนี่ย มันไกลกว่าโตเกียว อีกประโยคนึงนิฮงวะ ไทโยริซามุยเดส ที่ญี่ปุ่นเนี่ย หนาว กว่าที่ไทย เราอยากจะบอกว่า อะไรมันกว่าอะไรแล้วก็เอาสิ่งที่มัน มากกว่าเนี่ยไปไว้ข้างหน้าวะซึ่งเขาเป็นประธานนั่นเองนะคะประธานก็เขาก็จะต้องโดดเด่นอะไรที่อยู่หน้าวะก็จะโดดเด่นอยู่เสมออืม หน้าวะจะเป็นสิ่งที่มากกว่าหลังวะส่วนมากกว่าเรื่องอะไรมันจะไปอยู่หลังโยรินะคะ ต่อไป โครงสร้างต่อไปจะเป็นการ เปรียบเทียบระหว่างสองสิ่งว่าสิ่งไหนมันจุดๆกว่ากันอ่ามาดูนะคะโครงสร้างมันคือ คำนามที่หนึ่ง ตามด้วยคำช่วยโต๊ะ คำนามที่สองตามด้วยคำช่วยโต๊ะแล้วก็โดจิรากะ คำคุณศัพท์เดสกะ เออยังไง อืม อย่างเช่นอย่างเช่น ซักกะโตยาคิวโตโดจิรากะโอโมชิโรเดสกะ ฟุตบอลกับเบสบอลเนี่ยอย่างไหนมันสนุกกว่ากัน โดจิระให้แปลว่าอย่างไหนละกันนะคะ จริงๆแล้วคำว่าโดจิระเนี่ยมันก็แปลว่าทางไหนฝ่ายไหนอยู่แล้วนะคะ เนาะส่วนคำช่วยกะตรงนี้ก็คือกะมาจากคำคุณศัพท์นะคะกะใช้กับ adjective ต่อไปเวลาเราตอบ เราก็จะเลือก คำนามสองอันเนี้ย เวลาเขาถามสองสิ่งอ่ะเราก็จะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกคำนามไหนมาแล้วก็เอามันมาวางข้างหน้าตามด้วยโนโฮกะ แล้วก็ adjective เหมือนเดิมอย่างเช่นเมื่อกี้เขาถามว่าซากาโตยาคิวโตโดจิรากะโอโมชิโรเดสกะฟุตบอลกับเบสบอลอย่างไหนสนุกกว่ากันอ่ะสมมติเราตอบว่า ฟุตบอล มันก็จะเป็น ซากาโนโฮกะ โอโมชิโรเดส นิดนึงนะคะคำว่าโฮกะโนโฮกะเนี่ยมันมาได้ยังไงอ่ะคำว่าโนนี่มันมันคือคำนามสองคำเชื่อมกันอยู่แล้ว นะคะโฮตัวเนี้ยมันจะแปลว่าฝ่าย เวลาเวลาคนญี่ปุ่นเขาตอบเนี่ยเขาจะ ให้ความรู้สึกประมาณว่าทางด้านของฝ่ายนี้นะมันจุดๆๆนะคะมันก็จะเป็นซากาโนโฮกะโอโมชิโรอิเดสนะ เราอยากจะเปรียบเทียบอะไรเราก็เอามาแล้วก็ตามด้วยโต๊ะนะคะแล้วก็โดจิรากะแล้วก็คำคุณศัพท์นะคะ ต่อไป นี่มาเจอนี่อีกแล้ว โครงสร้างอันนี้อาจจะงงๆนิดนึงนะคะแต่จริงๆแล้วใช้ง่ายมาก มาดูคำนามที่หนึ่ง คำนามตามด้วยโนะนากะเดะในวงเล็บนะคะโนนากะเนี่ยจะ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้จะใช้แค่เดะอย่างเดียวก็ได้นะคะ แล้วเขาก็จะตามด้วยคำที่เป็น question word นะคะเช่นอะไรที่ไหนใครเมื่อไหร่ แล้วก็กะอิจิบัง คำคุณศัพท์ เดสกะ คำว่าอิจิบังมันคือที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ที่หนึ่งก็คือที่สุดนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคก่อน ไทเรียวริโนะนากะเดะ ไทเรียวริโนะนากะเดะนานิกะอิจิบังยูเมเดสกะมันจะแปลว่า ในบรรดาโนะนากะเดะเนี่ยมันคือ ถ้าแปลตรงตัว โนะแปลว่าของนากะแปลว่า ภายในหรือในกลุ่มอะ หรือใน ในกลุ่มของอาหารไทย ถ้าแปลตรงตัวมันก็จะแปลแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ให้มันได้ความหมายเป็นภาษาไทยเลยละกันก็คือในบรรดานะคะ ในบรรดาอาหารไทยเนี่ย อะไรนันนี่ อะไร ที่ มีชื่อเสียงยูเมแปลว่ามีชื่อเสียงที่สุดอิจิบังแปลว่าเลขหนึ่งแปลว่าที่หนึ่งหรือที่สุดนะคะ อ่ะทีเนี้ยเขาตอบมาว่า โต้มยำหมูกุ้งกะอิจิบังยูเมเดสก็คือต้มยำกุ้ง มีชื่อเสียงที่สุดนะคะถ้าเราอยากตอบอะไรเห็นไหมคะก็เอาคำนามนั้นมา ตามด้วยกะอิจิบังแล้วก็คำคุณศัพท์เหมือนเดิม เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างอย่างอื่นบ้างนะคะ เช่นถ้าเราไม่เติมนักกะเข้าไปนะคะนักกะก็คือนี่นะคะโนนักกะนะเราก็สามารถจะเติมแค่เดะเนี่ยก็เขาก็เข้าใจแล้วนะคะเดะก็จะบอกขอบเขตของ คำนามอยู่แล้วนะคะ อ่ะ日本料理で何が一番好きですかในบรรดาอาหารญี่ปุ่นเนี่ย ชอบอะไรที่สุดเขาตอบมาคือซูชิกะอิจิบังสุกิเดส ชอบซูชิที่สุด ต่อไป 日本でどこどこが一番好きですかในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยชอบที่ไหนที่สุดอ่ะโดโคนะคะ เขาตอบมาว่านาระกะอิจิบังสึกิเดสชอบนาระที่สุดอ่ะ ต่อไปใช้กับช่วงฤดูกาลหรือใช้กับช่วงเวลาบ้าง นะคะ日本でいつが一番寒いですかที่ญี่ปุ่นเนี่ยช่วงไหนอากาศหนาวที่สุด อ่ะสมมุติเขาตอบมาเป็นเดือนหนึ่งอ่ะก็จะเป็นอิคาเกสึกะ อิจิบังซามุยเดสก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยหนาวที่สุดนะคะ โอเคจบแล้วกับการอธิบายไวยากรณ์มินนะเล่มหนึ่งนะคะ หากใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ